สวมหมวกกราบถวายพระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนปริยธรรมเก้าประโยคครับ
หมวบกาบติ
ลำดับต่อไป
คือบ่ได้ คือบ่ได้สีเดียวกันวะ
เรียนเชิญคุณแม่
คุณ
ปทุมหรือคุณแม่สำอางจงบรรเจิดพิษถวายพัดรองที่ระลึกพิธีเถราภิเษกแด่พระครูสิริญาณเมธีครับ เชิญคุณแม่ ประทุม หรือแม่สำอางจงบรรเจิดเพชรครับหรือผู้แทนนะถ้าหากว่ายังเดินทางไม่ถึงก็เรียนเชิญก็มาแล้วนะมาแล้ว ครับเรียนเชิญคุณแม่ครับ คุณแม่สะอางจงบรรเจิดเพชรครับ ถวายพัดรอง ที่ระลึกในพิธีเถราภิเษกแด่พระครูสิริญาณเมธีครับ และต่อจากนั้น เรียนเชิญ คุณแม่บรรจงธนแพทย์ครับท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีครับถวายพระรองที่ระลึกพิธี พุทธสงฆ์แด่พระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนครับ หรือผู้แทนจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีนะครับ
หมวกเล็กเลย
ก็เรียนเชิญคุณแม่ สะอาง จงบรรเจิดพิษถวายพัดรองทั้งสองเล่มเลยนะครับ จากนั้นเรียนเชิญคุณแม่ธนิยาทุงทองถวายผ้าไตรจีวรไหมไทยแด่พระครูสิริญาณเมธีครับ
เอาขามาตั้ง
เรียนเชิญคุณพีรศักดิ์วงศ์ประเสริฐสุขถวายผ้าไตรจีวรแด่พระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนครับ โอ้ พัดมาถวายอาจารย์นะครับ เรียนเชิญคุณแม่วรรณพรพัฒนิบูลครับ ถวาย ผ้าไตร แด่ท่านพระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนครับ เรียนเชิญคุณย่าระมุนอาจสมัครร้านกินไทย
ฮัลโหล
ถวาย
ชื่ออะไร
กุหลาบเงิน เออหลาบเงินหลาบทอง
หาเอา
แด่พระครูสิริ
ไปกองกองกองแล้ว
ญาณเมธีครับ คุณย่าระมุนอาจสมัคร ร้านกินไทยถวายหลาบเงินหลาบทองแด่พระครูสิริญาณเมธีครับ และพระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนด้วยครับ
หมายในหลาบเงินหลาบทองนี่คืออย่าง หมายถึงเป็น เครื่องสมณศักดิ์ของโบราณแบบในแบบล้านช้าง
ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ ชาญคงทรัพย์ ถวาย เรียนเชิญผู้ใหญ่ชาญคงทรัพย์ถวายไม้เท้า ทั้งสองด้านแด่พระสงฆ์ทั้งสองรูปครับ ท่านผู้ใหญ่ชาญคงทรัพย์ครับ ต่อไปเรียนเชิญคุณแม่หนูตาลเจนดง คุณสุพรรณีสิริสุวรรณ คุณเพ็ญศรีสิริสุวรรณ คุณแม่เชี่ยวชาญชัยเมธ คุณแม่บานเย็น มโนธรรม ถวายบาท พระครูสิริญาณเมธีครับ
ไม่ไปไว้ที่เดิม
คุณพ่อรักษาตาสุคุณพ่อบุญสันคุณพัฒสารสิริ ถวายบาทแด่พระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนครับ ลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระสุขุมวาดเวที และพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากรนำพระครูสิริญาณเวทีและพระมหาเบญจศักดิ์ภูริวัฒโนเข้าสู่โรงพิธีเถราภิเษก